สวัสดีครับ สวัสดีอุดอุด
สวัสดีค่ะ
วันนี้เรา มากับ
หินอย่างใหญ่เลย
หีอย่างใหญ่หิน
โอ้ย ทำบาปคนข้างหลังมากเลย
โอ้ยดูคันถนนด้วยโอ้
เขามองอยู่นะ ตามมาอูดชัดไปอูด
เบาๆหน่อยก็ได้ดู
เออไม่เป็นไรลมไปฝั่งนู้น
เดี๋ยว เบาได้เบา
ใส่เกียร์สองให้เลยจ้า
เกียร์สองอยู่ไหน
ถือ
ถือให้ไหมกล้อง โอ้ย
โอ้ย
คนที่กล้องอยู่ไหน
คุณถือกล้องตีลังกา
โอ้ย
โอ้ ย
อ๋อ
เอา
ไอ้คริส
ไม่ ภาพสั่นสะเทือนไม่ต้องสงสัยนะคะ
รถมา
ทำร้ายร่างกายคนข้างหลังมากเลยอ่ะไม่มีที่ยึดเกาะ
จอดตรงนี้หรือเปล่าเนี่ย
คิดถึงสมัยแต่ก่อนมีแมคโครนะ หนุกหนาน ขึ้นขับขึ้นคันนู้นลงคันนี้ขับคันนู้นลงคันนี้
ขับไหมเดี๋ยวจะให้ขับ
ลืมวิธีขับหมดแล้วอ่ะ
โนรถไถก็ได้
ทะเบียนสวยเหมือนกันนะนี่อันนี้ 44884 22552อ๋อ2254
2252
252
ถ้า54อ่ะอู้เสียดายเจ๊ปาว่ะ
เอาจะมาเสียดายเลยเขา พี่ปาแกไม่ได้เป็นคนนั้นให้
คนดูตาลายหมดแล้ว
นี่ไงกระสุน นี่ไงขับรถไถอยู่ตุ้มปุ้ง
เออพี่แนนขับรถไถมา ไปนี่มันพาไปทางไหนก็จะไปเนอะ
เฮ้ย ยางมันเบนข้างหนึ่งนั่นน่ะ
ตรงนี้แหละเขาไถอยู่ไม่เห็นบอก อ๋อ
ดูมันโยนดูมันโยนเขาดูด้วยมันจะโยนไอ้นมให้พ่อมัน
เอานมมาให้พ่อมั้ง
ดูมันเอานมให้พ่อมัน
ดูหน้าตา
ดูหน้าตามัน
อ่ะ
เออดูมันโยนดูมันโยน
เอ้ยจะโยนจะโยน
เออ เออ
อ่ะโยนโยน
เอาโยนเอาเลยเออ เป็นจากไหนมา
ส่งสวยส่งสวยนะฮะ
เดี๋ยวอย่าเพิ่งเปิด
แกถามว่าใครมา มีรถไถตู้เอด้วย
ใคร
ท่าอะไรเนี่ย
เดี๋ยวดันตู้ไหนไปไม่ได้หรอดันตู้ไหน
เอออยู่แล้วแกจะดันตูด จะดันตูด แกจะดันจริงป่ะเนี่ย เราไอ้เชนเองทำอะไรเน้นขับไมโครมาเดี๋ยวพี่จะให้ขับ เอาไอ้คันหมอบนั่นก็ได้
อะไรจะลงไปเลยเหรอ
เอามันจะเป็นไร
ตายแล้วรถสูง
ไอ้นั้นของทีมงานนั่นไง อู้ไมโครไหม
โอ้โห
เยอะมาก ดงมันคือ
อือหือ อือหือโอ้ย เมารถครับ
เดี๋ยวตรงนี้แหละ หิน นั่น
ได้แล้วป้ายขาว ไอ้นั่น44นี่22
ทำโต้งเลยเนาะ
เกือบตรงอ่ะ
เออ
โอ้
เฮ้ยไปดันลงไหม
ด้านในลง ใครขับคันนู้น
อ่ะ อับลึด
ปลึดหน้า
อ่ะ
เอาปลึดนู่นนะ
อับลึดนู่นไง
แล้วคันนี้จอดทำไม
อ่ะ มันรถดำมาไม่ครบ สวัสดีครับ
เอาลงไปขึ้นขับดูเอา
เออ
โอ๊ยตา
ไป
เห็นเฮา
เร็ว ลองเดินไปทางนู้นดูดิ ดูไมโคร ไหนล่ะ ไหนล่ะคน แนนขับไมโครดิ
เอารถนี่ออกก่อน
ไม่เดินไปนู่นก่อน ฮะ
ใช่อ่างเก็บน้ำสวนนก
ใช่อ่างเก็บน้ำ
สวัสดีค่ะ
ไปเอาขามา เลย
นี้เราอุ้ยใครเนี่ย ขา
เอาขา เอาขาอะไร ลืมวิธีขับแล้วไม่ได้ขับนานหลายปีแล้วอ่ะ
ให้เสียคริสสอนนะเอาอุ้ยมาสอนสาวขับรถหน่อยเร็ว เนี่ย
เจ๊แนนอยาก
ขับคันนู้นไหม
เอา พักผ่อน
คันนี้มันก็ไม่ได้เป็นอะไรไม่ใช่บ่ ไม่อนุให้เขาทำงานไปเดี๋ยวมันจะเสียให้แกตักเล่นตรงนี้นี่
เปิดประตูรอเลย
เอาลองเร็วๆ ไหน
สโล
นายโซโรเอง
สอนอสอนอ สอนอ สาวแน่
เจเนนไง โซโรที่ไหนไอ้ดูหน้าตาเป็นไงเป็นโซโร
อันนี้สอนอ
เหมือนกันเนอะเหมือนกันกับโซโร อันนี้คือสูบยางครับโบไม่อยากบาดปีก
โอ้
เฮ้ยเฮ้ย
โอ
ไอ้แม็กเดอร์
้
ใคร
แม็กมึงดูยางมึงอ่ะ มึงดูยางมึงอ่ะ
ถอดหมวกแล้ว
เฮ้ยมาถอดหมวกแล้ว
ถอดหมวกแล้ว
<laughs> เฮ้ยไหน เฮ้ยทำไมกระบาลมึงตะปีอย่างนั้นล่ะ
รู้จักเช็คลมยางเลยเด้อเนี่ย
เออยางแมนจ่อแม็กมึงดูอ่ะ
ว่ายางแบนเด้
ลีกเด้ง หนักมึงนี่แหละ เตะแบนไม่เอาอุ้ย
แบนแล้ว
ระวังยางในเสียไปไหนไม่ได้เลยเด้อ มือวะ
ทั้งหน้าทั้งหลังเลย
แรง
เหมือนรถยางแบนเลยแหละ
เดี๋ยว จะลอง ตัวนี้มันเป็นระบบไฟฟ้านะครับ ต้องเคาะ
นี่มันช็อตตัวหนึ่งนี่
ต้องต่อตรง
อะไรอ่ะ
ต่อตรงบอก
ต้องทำปลั๊กใหม่นะนี่ทิศ ลองเสียบไปใหม่ดิ เนี่ย
อะไร
ได้แล้วใช่ไหม
เนี่ยนี่แหละ
นี่มันติดไปนู่นเกินหรือเปล่า ทำไมมันกระตุ้นอย่างนี้อ่ะคริส เหมือนปลั๊กไฟมันช็อตอ่ะ
ช็อตไอ้นู่นเลย ต้องซื้อปลั๊กมาใส่ใหม่
ซื้อปลั๊กมาใส่ใหม่ไม่งั้นก็ ไอ้ซื้อปลั๊กแบบรุ่นเราอ่ะรุ่นโบราณอ่ะเอ้ยรุ่นปัจจุบันเนี่ยนะมันไม่ใช่ปลั๊กอย่างนี้นะ มันจะเป็นอีกแบบหนึ่งอ่ะ ไอ้ตัวสีขาที่เสียบขาไฟอ่ะ ตัวใหญ่ๆอ่ะ
เอา
รถเยอะมากเลย
ครับพ่อ
ปลั๊กมันช็อต อู้
ไปดึงมาใหม่
มันจะดูมันช็อตอ่ะ
อยู่ไหน
ฮะ
เหลือง
อันนี้ทีมงานใครตาสุน
ด้านนี้ เสียวับ
วาบนา
บันไซ
มึงเจ๊งทำไมบ่
ไรไง
มึงเจ๊งมาทำไม
ที่ไอ้เมืองมันมาถ่ายเมืองไปแล้วเมือง ไอ้เมืองน่าจะขับคันนู้น
อ๋อเดี๋ยว ประเมินกี่บาร์ไทยนี่นะไม่ได้
หน่อย
ไม่ได้ อ๋อได้กี่โยมมาทำไมได้จี เจ็บตะซุนตอนเลยหน่อยเนาะ
หน่อย
รถมันคันนี่หน้าตา
ไอ้ตะวันนี้ลาหยุด ไอ้เต้ายกดำไม่ขึ้น
วิ่งกลับบ้าน เห็นอยู่
พ่อก็พอ
โอ้
สั่งมาปลูกที่เกินวิ่งจะในนี่หลุดหมดแล้วก็ยังไม่ให้ทำ
10 ล้อ วอลโว่ใครนะ
อ่ะ
วอลโว่นะ
หน้าบน
นู่นวอลโว่
ของ10 ล้อ ทำงาน
แอบหัก3 ตัวขนาดไม่แบกนะ แอบหัก3 ตัวงานนี้
นั่นไม่แบกอ่ะ
โอเคครับเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้
มันทางย้อน
ก็
แล้ว
เงาะ ว่าจะขับไมโครเสียคิดไม่ได้ขับแล้ว ปลั๊กเสีย
หมอยาง
อุปกรณ์ไม่ได้เอามา
เปลี่ยนแล้ว
ถ้าอุปกรณ์พระตรงพระเต็มมาได้ตัดต่อให้หมดแล้ว
ได้ระดับยังของเรา
โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพื่อนี้ครับยังไงรอชมคลิปต่อไปสวัสดีครับ